หรือว่าเออ เออว่าไม่รู้เหมือนกัน เสื้อแบบลุงลังนะ
ดีดีอยู่ คนหล่อทำอะไรก็ดีครับคุณโฟก
ไม่อีธรรมดา เออ เมื่อเมื่อไหร่จะได้กินคุณเปิ้ลเนี่ย
เออนั่นเดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้กินเดี๋ยวนี้ละมันยังเปิดมันเปิดถึง3 ทุ่มปะ
เขาจะเปิดอยู่เหรอเขาไม่ได้ให้ปิดไปแล้วเหรอร้านอาหารอะ
ก็ถ้าพวก outdoor ก็เปิดได้ถึง3
เช็คก่อนนะ
ทุ่ม
จริงเหรอแต่คุณเปิ้ลมันแออัดมากเลยนะ
เฮ้ยเขาก็มีวัด
มันแบบ มันเป็น outdoor ที่แบบที่ไม่โล่งเลยอะ
เขาก็มีวัดไข้
เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไม่เจอโฟกเลย
คุณเปิ้ล ใช่ไม่เจอเหมือนกัน ช่วงนี้ว่างมาก จะหางานทำแล้วเนี่ย
พี่โก้สวัสดีครับ
คอมเมนต์ของผมมันดีเลยป่าวะ
พี่ฟอกพาไปกินหน่อยได้เลยครับพี่โม
อ๋อเนี่ยพี่โม
ฟอกเคยเจอพี่โมเคยเจอพี่โมยัง
ฮะ
เคยเจอพี่โมยัง ที่เขาอยู่ที่คลินิก
อ่ะก็ต้องเคยเจอเดี๋ยววันนั้นฟอสไปก็เจอพี่โม
อ๋อเหรออ๋อเหรอเออเออเออ
เอออะไรเนี่ย ไม่ได้เลย แต่
อยากใส่ฟิลเตอร์บ้างอ่ะ
อยากไปคลินิก ใส่ดิ
อันไหนอ่ะ
อันนี้แบบแสงแบบไม่ได้ถ้าแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์อะ ของโฟกอะ
เขาไปอยู่เกาหลีมาเนี่ยไอ้เขาอยู่เกาหลี
เกลียดอะ <laughs> อันนี้คือหิมะหรือรังแค
บ้าต้องหิมะ
<laughs> เห็นไหมพี่โมบอกว่าเจอบ่อยกว่าฟอสอีก แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่กล้าไปคลินิกเลยอะ
ตายละตายละ
<laughs> มันต้องขึ้น BTS ไปอ่ะเพราะขับรถไปกลัวไปไม่
ทำไมอ่ะ
กลัวโควิดไงก็เลยยังไม่กล้าขึ้น BTS เกลียดมากอันนี้ตาลายมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยมันคนติดคุกเลย
ฟันขาวจั๊วเลย
เอออยากลองฟอกสีฟันบ้างอะ
เฮ้ยอันนี้ดี
เอ้ยเขาบอก
ดูสแวักแก๊กดี
ฟุ้งฟุ้งมันฟุ้งมาก
ดูสแวักแก๊กมากเลย
ฟุ้งแบบ
เอ้ยดีดีดี
เนี่ยติด เฮ้ยกินน้ำเหรอนี่กินเหมือนกัน อืม
ดูขวดน้ำขวดน้ำใหญ่มาก
มันอันนี้มันเยอะกว่าอันนี้ป่ะ
อันนี้2 ลิตรครับ
แล้วปกติขวดนี้มันกี่ลิตรอะ1.5หรอ
แล้วแต่นะ
ไม่รู้ว่ะ เออใช่1.5 ลิตร1.5 ลิตรคือขวดนี้
เฮ้ยอันนี้ก็เข้มๆเลยดูแบบฟิล์ม
เออเนี่ยก็มันคือเอฟเฟกต์ฟิล์มไหมเหรอ
เอาเหรอ
อืม
เอาอันนี้ดีไหม
ไม่ชอบอันเมื่อกี้มากกว่า
หรือว่ากล้องสดดีกว่า
แต่ iPhone ก็ส่งมี
นี่มันมีอันนึง มันอันนี้แฟนคลับชอบอันนี้มากเลย
ของฟอสเน็ตช้าแน่เลย เดี๋ยวเน็ตโฟกช้าวะ
นี่อันนี้โคตรดี สุดจัด
มันต่อนี่ไงต่อเป็นหัวใจ
เอ้ยมันจ้าบอยู่
คอมเมนต์มันดีเลยนะ
เป็น อะไรคือสวักแก๊ก
เนี่ยคอมเมนต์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 มันช้า
ไม่เคยได้ยินนะครับสวักแก๊กปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
เพลงอะเอ้ยไม่ใช่ดิมันคือชื่อวะ มันคือชื่อเพลงหรือว่าชื่อคนนะ
รู้จักโฟกมากี่ปีเหรอ2 ปีป่ะโฟก
สองหรือสาม
เออ โฟกเป็นคนที่แบบว่าทำได้ทุกอย่าง
ตั้งแต่โฟก กินน่ะเหรอ <laughs>
สุดยอดมาก
เท่าไหร่นะสามสามสองหรือสามปี ตอน MBO อยู่ตอน MBO เท่าไหร่อ่ะ ตอนนั้นโฟกอยู่ปีอะไรอ่ะ
ยังเรียนไม่จบอ่ะ
ปีห้าเหรอ จำไม่ได้ จริงๆตีน้อยมันควรไปเปิดแถวแกรมมี่เนาะ
อะไรอ่ะครับ
สุกี้ตีน้อยอ่ะ คิดว่าแบบคนน่าจะเยอะ ถ้าแบบไปเปิดแถวแกรมมี่อ่ะ
คนเยอะเนาะร้านชื่อร้านเนี่ย
เออใช่ แถวแถวบ้านโฟมีหลายสาขาเลย ไม่ใช่แถวบ้านหรอกแบบเส้นที่มาบ้านอะแบบมีต้องสามสาขา
อืม หนังอะไรที่คุณชอบเหรอ จึงชอบ หนังเหรอ เฮ้ยทำไมไม่รู้นะพอให้พูดก็นึกไม่ออกอ่ะ
เพิ่งไปดูนี่มา
ไม่รู้ I don't know what you talking about คุณไม่รู้ต่อไปอะดีแล้วครับ หลอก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  นี่โฟกไลฟ์อยู่เหรอหรือว่าอะไร
ฮะ เออเพิ่งไลฟ์
เมื่อกี้ทำอะไรอยู่
เพิ่งไลฟ์เสร็จ ไม่มีอะไรทำก็ไลฟ์ไง ไลฟ์เมื่อกี้แล้วก็ออก แล้วก็มานี่ต่อ เออ พอไม่ได้เต้นเราพุงมันเริ่มมาแล้วอะ เหงื่อไม่ออกเลยช่วงนี้แบบไม่มีเหงื่อเลย
คุณต้องเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยว สักหน่อยเหงื่อไม่ออกเลย เมื่อคืนนอนแบบนอนตี 5 what the fuck มาก
ตี 5เลยเหรอ
เออ
มันนอนไม่หลับเนาะเข้าใจเหมือนกันบางทีแบบเราง่วงแต่เราก็นอนไม่หลับอ่ะ
ใช่ บางทีมันง่วงแต่มันไม่อยากนอนไง ปะล่ะ
เมื่อวานฟอก็ง่วงอะไรแบบพยายามนอนแล้วนอนไม่ค่อยหลับไม่รู้เป็นไร
อ๋อที่พอทักมาเนี่ยบอกว่านอนไม่หลับอะนะ
อืม
หิวหรือเปล่าว่าเออหิวมันก็จะนอนไม่หลับนะแต่ว่าถ้ากินอิ่มแล้วเดี๋ยวมันก็จะหลับ
ไม่ฮะมันไม่รู้เหมือนกันไม่เหมือนมันเลยจุดที่อยากนอนมั้งแต่แบบมันก็ง่วงอ่ะมันก็เลยกลายเป็นตื่นแทน
มันเลยเวลา มันเลยเวลานอนป่ะแบบบางคนถ้าเลยเวลานอนปุ๊บอะมันก็จะแบบสวิตช์มันจะปรับให้ตื่นทันทีเลย
เออเอออะไรอะไรอย่างนั้นแหละผมว่า
อืม ปากแห้งมากเลยอะ เออ
นี่โฟกจะไลฟ์ถึงกี่โมงเนี่ย
พอแล้วถึงกี่โมงอะ
ฟอสเหรอฟอสสักแป๊บฟอสก็ไปแล้วแหละ
เออเดี๋ยวอีกแป๊บเดี๋ยวไปเหมือนกัน อาหารได้กินนะ
ผมว่าคุณน่าจะกินไส้กรอกแน่นอนอ่ะ
เออไส้กรอกเพิ่งกินมาเมื่อกี้เอง <laughs>
เป็นคนอะไรที่แบบว่า
เอาจริงเพิ่งกินมาเมื่อกี้เอง
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายมากอ่ะถ้ารู้จุดอ่ะก็คือเข้าเซเว่นแค่นี้
ใช่แต่ว่า เออก็มันไม่รู้กินอะไรอ่ะ ใช่ไหมล่ะ คือแม่ก็ซื้อแบบหมูสไลด์อะไรเงี้ยมายัดยัดตู้เย็นไว้อะแบบตอนไหนอะอยากกินก็ตั้งหม้อต้มกิน
ทำกินเองเลยใช่ไหม
ใช่ แต่หม้อจริงๆมันมีหม้อหม้อจิ๋วอะเคยเห็นหม้อเท่านี้ปะ
อ่า
เออ แล้วก็แบบ กินคนเดียวแต่ว่ามันพังพังมาแล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย แบบวันไหนแบบอยากกินคนเดียวก็ตั้งหม้อแล้วก็ ดูซีรีส์โหฟินมาก เราได้ดูซีรีส์ไหม
ซีรีส์ครับไม่ได้ดูเลยช่วงนี้
เออ ไอ้นี่ดิดูนี่ดิ มีอะไรอะ Mister Queen อ่ะสนุกดี
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบ ผู้ชายแล้วมันเป็นเชฟใช่ปะแล้ว คือมันหลงมันเหมือนแบบไปอยู่ในร่างของพระมเหสีที่อยู่ในยุคโซ ซอนอะ เหมือนมันประสบอุบัติเหตุอ่ะเออแล้วแบบเหมือนวิญญาณมันก็ไปอยู่ในร่างผู้หญิงที่อยู่ในยุคโชซอน
อ๋อ อันนี้คือเรื่องย่อใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องไปดูต่อ
ต้องลองต้องลอง
สนุกดีนะตลกดี
ไอเรื่องที่มันพระเอกกับนางเอกที่มันไอ้พระเอกกับนางเอกที่มันคล้ายๆกันอะดูเรื่องนั้นไปแป๊บหนึ่ง
เรื่องอะไรอ่ะ
ไต้หวันปะ ที่ทักไปบอกหน้าเหมือนกันเลย
ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้ แต่ไอสตาร์ทอัพยังดูไม่จบเลย
เรื่องอะไรนะ
ไอ Sweet Home อ่ะสนุกดีลองดูดิดูยัง
ยังเลยครับ
ต้องลองสนุกดีอะตอนแรกแบบเออว่าจะไม่ดูแต่พอดูแบบดูรวดเดียวแบบ มันมีกี่ตอนเนาะ10 ตอนมั้ง
กำนันถึก ใช่ครับพี่แบงค์
จริงเหรอมีหนังเรื่องนี้เหรอ กำลังถือว่ามันมีจริงด้วยวะ อีก10 นาทีแล้วไปแล้วกันเนาะ
นี่เดี๋ยวเขาจะไปแล้วเนี่ย
เออไปปะ เฮ้ยหนังกันนั้นถือว่าเป็นหนังเก่านี่
จะไป หาลู่วิ่งอยู่หาข้อมูลอยู่กำลังจะซื้อลู่วิ่งมาเดินในบ้าน
ซื้อเหรอ
เพราะไม่ชอบเดินข้างนอกฝุ่นมันเยอะ
เออช่วงนี้มันมีฝุ่นด้วยทั้งฝุ่นทั้งโลกเลยแม่งอะไรก็ไม่รู้
เพราะแบบโฟไม่ได้ไลฟ์ด้วยกันนานมากใช่ครับน่าจะมันเป็นเดือนนะ
เกินเปล่า ไปไหม
ได้
ไปกัน
บายบายครับทุกคน เฮ้อไปแล้วล่ะ